มื้อนี้มาตามเลขฮานอยพ่อรีมื้อวานนี่ก็เข้าดีอีหลีฮานอยพ่อรีเข้าทั้งสามตัวสองตัวมื้อนี้ก็ลองมาเบิ่งอีกว่าสิเข้าดีบ่จะเป็นตัวใดไปติดตามรับชมฮานอยพ่อรีได้เลยค่ะโอ้หลายซื่อจ้า
อ่าสวัสดีครับพอลลี่ครับ
หวัดดีครับหวัดดีครับ
สวัสดีจ้า แต่เสียงดัง
มีพวกโชคดีสามตัวบ่น้อเนาะ
อืม
ช่วงนี้เป็นสามตัวมาเรื่อยอยู่
แล้วตัวไม่เลยเดี๋ยวพอ
ครับครับ
เอานะครับก็มี FC เพิ่นโชคดีบ่รู้ว่าเพิ่นถือตัวใดเนาะ
โอ้
ก็เป็นผู้เก่าล่ะ
ดีใจด้วยขอให้โชคๆมันๆ
ใจดีเนาะนะครับ เพิ่นก็โอนมาให้พอลลี่ร้อยหนึ่งเด้อนะครับให้หมอเลย
ครับโอ้ยกาแฟแซ่บกว่าเก่าแล้วบาด
ครับครับให้ค่าน้ำมันมารวยร้อยหนึ่งนะครับก็เริ่มไปต่อทุนนะครับเมื่อวานน่ะ FC โอนมาร้อยหนึ่งต่อทุนลอตเตอรี่เลยเมื่อวานนะ
อืมเพิ่นให้เพิ่นให้ค่าน้ำมันรถเด้อบ่แม่นค่าน้ำมันคนเด้อ
หา เอาเลยแล้วไปต่อทุนหาได้สามหาได้หกล้านหานะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ FC พี่น้ำจิตน้ำใจขีดฮอตพอลี่นะนะครับก็มารวยันะครับ
คร บครับ
ก็มาตามกันให้คือเก่านะครับสำหรับเลขฮานอยนะครับกับเลขลาวพัฒนานะครับวันนี้ก็สิลง
ครับครับ
ฮานอยให้ก่อนเพราะว่าผู้คนมักฮานอยพอลี่เนี่ยเพิ่นซื้อไว้เพิ่นอยากได้แต่เช้าเนาะนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพอลี่โชว์ผลงานของหมู่บ้านนะครับ
ให้เห็นแต่เช้าแต่นั้นให้ได้ตั้งหลักพร้อม
คือว่าพี่
โอ้ยเมื่อวานก็เข้าหลายอยู่จ้ะ
ผลงานวันที่สิบแปดครับ
อืมหมู่บ้านยังบอกคักบอกเนี่ยพอลี่เอ้ย
อัน
ผู้ใดทุนหน่อยชื่อคู่นี้ก็คู่นี้กันดอกเขาอีหลีลาวสตาร์เนาะ
หาไอ้หาสองนี่ว่าติ
อืม
เออเข้าห้าสอง
เออ นะครับ ก็มีเฉพาะกิจหนึ่งสองแปดนะครับสองแปดกาชาติสองหกเนาะพอลี่เนาะ
ครับ ส่วนมากมันสิหยองใส่อยู่เรื่อยดอก
ถือว่าจะ
เรื่องไอ้ไอ้ลาวสตาร์กับเฉพาะกิจเนี่ย
อืมพวกชุดบนเขาเบิดเนาะว่านเนาะ
ครับครับ
อืมเสียดายอยู่ให้เป็นสามเลยด้วยเลยเห็นสี่สองสองวาดหกสามสองอันเด้อ
ครับ อืม
นะครับ โอ้นี่เด่นเนาะนี่เด่นเนี่ย
ครับมีเด่นอยู่
สองหก
มือวัดออกสองสาม
มีเด่นก็เอาเด่นเอาเด่นตัวเด่นไปจับใส่ก็ได้คันในใจว่าเรามักตัวนี้มาแท้ล่ะว่าซั่น
ครับ โอ้ สมมติว่าพี่สองสามสองหกสองน้องเขาเนาะเกิดพี่น้องมักสาวหลายกว่าหกสามก็ได้เห็นว่า
ครับ
เพราะว่าเขามีเหล็กเด่นให้มาแล้ว
มีเลขเด่นให้แล้วครับ
ครับผมอ่ะคนกับพะวงเหล็กเบิ่นเด้ยานเหล็กเบิ่นเด้วะคือว่าพอลี่กับพยายามให้เหล็กเบิ่นให้เขาดีๆอยู่
ครับ ช่วงนี้เป็นเฮ็ดเลขเบิ้ลเข้าดีจักหน่อยอยู่
เพลงเพลงมานี่ปิด
เอาไป
บ่เป็นหยัง
มันมันเป็นคำ
อืมมันเป็นดนตรีซื่อๆเอาเอาไปต่อ
มันเป็นคำมาไหนนะอย่างนั้นเลยคือสิทธิ์พี่น้องเอ้ยอยู่น้ำถนนใหญ่เนาะ
ครับ
จอบเลยได้จิปิด
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงหยังแหน่ก็
สิฟ้าเบรกหน้านะ
จอบแต่สิเบรกไว้เรื่อยติ
อืมย่านเพียงเขาเจ้านะครับแนวแนวช่องใหม่เนาะก็หากเกิดไปที่ลิขสิทธิ์เฮ็ดไปแล้วไม่ยากน้ำกลก็โอ้ยแทนที่ได้เงินก็บ่ได้เงินสินะก็ต้องระวังซอยกันเนาะนะครับแม่ตุ้ยเรากำลังเห็นช่องใหม่ก็เลยขอฝากช่องไว้เด้อนะครับแม่ตุ้ยรวยรายวันนะครับแม่ตุ้ยเท่าไหร่แล้วแม่ตุ้ยเดือนเนี่ยคือว่า300หรือขยับไป
สามร้อยใส่ขึ้นไปหาอันสี่แล้วล่ะ
โอ้นะครับ FC เพิ่นกำลัง
สามร้อยหกสิบเจ็ดสิบละ
กำลังเริ่มรู้จักเด้อนะครับ แต่ว่าชั่วโมงสั้นพ่อนะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ชั่วโมงก็สั้นพ่อดอกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าล่ะนะครับใกล้แล้วนะครับเพิ่นว่าให้ผ่านเพิ่นก็สิคงจะบ่ได้เฒ่าก่อน
เห็นเพราะว่าย้านเฒ่าก่อนอยู่นี่สิได้
ฮะ
โอ้ย
เงินเพิ่นบ่น้อว่างี้
เออ เป็นว่าซั่นล่ะ
คันเป็นตาเปลี่ยนอาชีพก็เปลี่ยนเด้อพุ่นดอก
บ่เฒ่าง่ายปานนั้น
เอาดีว่านะอ่ะผมมีโชว์ของวันจะได้ว่ายี่สิบเก้าเนาะ
ของวันที่ 19ครับมื้อนี้เป็นวันที่19เด้อครับเด้อมีตัวดีๆมาให้มื้อนี้มันมีลาวพัฒนานำครับบ่สังเกตลาวพัฒนาอยาก
อ่ะอ่านเพิ่นแม่ตุ้ย
เอาซุมนี้ไปออกนำครับ
อ่านพี่น้องฟังเนี่ยมีหยังเนี่ย
นี่ดี ลาวสตาร์ลาวพัฒนาเฉพาะกิจกาชาดหกสามเจ็ดสองชุดล่างร่วมน้อยเก้าห้าแปดหนึ่งเลขเบิ้ลเจ็ดเจ็ดสามสาม
อืมอืม
ครับ
มันคืองามแต่เก่าหามือนะ
เก้าห้า
เลขเบิ้ลเลขเด่นนะครับเด้อ
โอ้
นะครับถือว่าเลขสวยเนาะเอาพอได้จับคู่เก่งจับเอาเด้อนะครับ แต่ว่าฝากไว้ลาวลาวสตาร์เนี่ยเขาดีช่วงนี้นะครับเก็บซุมือเลยเนาะ
สวยสวยทั้งบนทั้งล่าง
ส่วนเนี้ยกับ
แต่ว่าคันสิเปรียบเทียบกับมื้อนั้นน่ะลาวพัฒนาออกนั่น
อืม อืมอืม
ชี้ใส่ทางใต้มื้อนี้ลาวพัฒนาออกสิชี้ใส่ทางเทิงเด้อ
แต่
สิชี้ใส่ทางเทิง
มักเทิงกว่า
มักเทิงหลายกว่าครับ
เอาละครับรอเบิ่งเด้อนะครับ
เพราะว่าพ่อใหญ่ลีบ่เคยอยู่ใต้
เด้ <laughs> เป็นที่ไต้หวันเมียวะ
บ่บ่บ่ใต้โอวาท
อืมอืม
โอ้ลาวสตาร์หกสามใช่ไหมอันนี้หยัง
มันเรียนได้อยู่นี่มันมีสารบ่มันกลายเป็นก็มีตะแกรงได้เลย
บีบไล่หมานั่นเด้
อ๋ออะไรมาวะ
หมาอีโน่
นะครับอืม
มันมักนอนกลางถนน
เอาผู้ใดพี่น้องผู้ใดอันจับว่าเก่งก็เบิ่งหมอรวยกับแม่ตุ้ยจับให้เด้อนะครับ ตามนี้นะครับผม เอาชุดบนนะครับ มีหกสามเจ็ดสองนะตัดให้หกสามสามเจ็ดเจ็ดสองหกสองหกเจ็ดนะครับร่วมน้อยนี่ให้มากเก้าหาแปดหนึ่งนะครับ ตัดเก้าหาแปดหนึ่งหาแปดเก้าหนึ่งเก้าแปดหาหนึ่งนะครับเลขเบิ้ลเจ็ดเจ็ดสามสามนะครับ ตามนี้เด้อนะครับแคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับให้โชคให้มาคือเก่านะครับให้โชคให้มาให้ถือทั้งสามตัวสองตัวนะครับ ซื้อตัวได้ไกลถือรถงวดนี้นะครับเนาะให้โชคให้มากัน
มื้อนี้เป็นเป็นจะมารวมกันอยู่เดะกับไอ้ลาวพัฒนา
ครับผม อืมมีความยันยันหาน้อยออกคือกันอยู่
อ๋อ
ยันว่าพอดี
ครับครับครับ
อืมนะครับก็เบิ่งไว้พี่น้องมักตัวใดในเลขหาคู่หกคู่เฮานี่แหละชุดบนทุลังวันนี้ก็ตัดประมาณ10คู่เนาะนะครับตัดหลายขึ้นจักหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าให้มาลักเก่าเนี่ยมันเลยเสียดายนะครับ ช่วงนี้เก่ามันยังมาดีอยู่นะครับให้โชคให้มันกันนะครับ อืมกับเหล้าเหล้าคือกับเหล้าเด้อ
มื้อนี้ มื้อนี้ย้านเลขฝันแรกพ่อใหญ่ลีทำงานอยู่แล้วเดี๋ยวนี้แต่เก่ามันมักเป็นเดะ
เด้อ อืม
อันใดมันสิฝันแรกมันสิมักไปเข้าลาวติ
เด้อ
แม่นบ่
อืม
ฝันแรก มันมีเดะเหมือนแม่นบ่กัน
นี่ว่าอะไรเขาก็ฟันแรกเขาบ่
ฝัน
มี
แรกมีมี
เอ้ยเดี๋ยวเกาหาเนี่ยเออ
อันใดเก้าหา
ก็หานะนะครับพอลี่ก็เล่าฝันฝันได้คือพอลี่ฝันแรกงวดนี้
มันมักสิไปเข้า
ฝันเกี่ยวกับกบครับ
กบบ่
ครับ กบง้อยอยู่หอย กบง้อยอยู่หอยที่แรกอะมันก็ร้องตัวเดียวบัดเข้าไปใกล้ว่าสิเอาหนังสติ๊กยิงไล่มัน มันผัดเห็นอีกตัวหนึ่งร้องมาหากันมายืนง้อยหอยคนละอัน
หอย
แล้วก็มาร้องใส่กัน
คน ยืนง้อยหอยคนละหน่วย
ว่า อยู่ว่ามันสิเฮ็ดอิหยังกัน มันสิฆ่ากันบ่รึมันสิเซิงกันน่ะนะ
อืม
มันก็บ่เฮ็ดจ้องเบิ่งตั้งโดนจนว่ารู้เมียซื่อๆก็เลยตีได้เป็นอั่น295ครับ
กบสองตัวมันยืนอยู่หอยคนละหน่วยง้อยอยู่
แม่น
บางคนก็ตีเก้าเก้าห้า
อ่า
มันก็หลายแบบเนาะแต่ FC ก็คอมเมนต์มาแต่เรื่องงามเด้
เด้
บางคนก็ตีเก้าเก้าห้า
เด้
บางคนก็ตีสองเก้าบางคนก็ตีโอ้ตีหลาย
เขาตีเอา
ก็ถือว่า FC เพิ่นก็คิดต่างเฮาอยู่
อืม
เขาเขาตีเอาเนาะ
เออมี
บาง
เราก็ตี
นี่ล่ะความคิดต่างเฮ็ดให้เรามองอิหยังรู้ขึ้น
ถ้าเขาเจ้า
แม่นแม่น
ไปจักหน่อย
ตีถูก
บางคนก็ว่ามักคือเฮาสองเก้าห้าคนบางคนก็ไปเรียกไม่เป็นอันเก้าหาสองก็มีนะครับ
โอ้เขาเจ้าแต่ละคนมักบ่คือกันตีบ่คือกัน
มาเพื่อกันบ่นี่ล่ะคนฝันไปสิเราต้องตีใส่กันเด้ มันบ่คือเฮาเรียกสารหัสเรียกคำนวณเนาะ
และอีกอย่างหนึ่งมันแปลกว่าฝันแรกมันแม่นมาตลอด
แม่นๆตลอด
กว่ากว่าสิว่าตีช่วยกันเด้อก็อยากได้นำคือกัน อยากซื้อนำคือกัน
หอดมือมากกับ
แต่ว่าเจ้าของคุบยามใดมัน
นั่น
เออคุบ
ไป
แล้วไป
รู้อยู่เด้
มันมันเฮ็ดเลขหลายอย่างมันเลยเอียงไปบ่ค่อยนั่นปานใดนะ
แปลเป็นตัวอื่นนะ แปลเป็นตัวใหม่ฮอดมือมา
ครับอ่ะนะครับ
อยากฟังความเห็นเพิ่นนำ
จำเอาฟันแรกฟันแรกว่าติมันสิได้อยู่เดะ
อ่านะครับฝันแรกเฮาตีดีแล้วซื้อลอตเตอรี่เลยเนาะพอดีเนาะ
ครับผมครับผม
ก็แนะนำไปดอกเพราะหยังก็แต่มันบ่ค่อยพลาดมันฝันแรกพอดีแหม
แม่นแม่น
ตามสังเกตเนาะ
อืมเขาสูงวดเด้แต่ตีบ่แตกซื่อ
จนว่าว่าบ่เอาอันอื่น เอาฝันแรกอย่างเดียว
จังจังพอดีแล้วฝันว่างูเฝ้าไข่
อืม
บ่ได้ไปตีตีหยังก็บ่เนี่ย
ว่ามันเข้ารูติ
เออ ตี72มันออกกันมัน90บ่หรือ6หรือ70บ่
หกศูนย์
60เนาะเออจังซี่ล่ะบางคนก็ว่างูน้อยงูใหญ่ผมก็เว้าอยู่ว่านั่นงูน้อยเนี่ยมันบ่หกก็หางูน้อยงูใหญ่นี่นะ
โอ้ย อืม
ไข่ก็ศูนย์นะ
แต่ฝันเห็นปลิงจับสองข้างนี่ก็ออก
ไข่มันก็เป็นศูนย์เนาะ
ฝันเห็นงูกัดหัวกัน ขาดสองหัวนั่นก็ออกคือกันเป็นเจ็ดศูนย์
แม่น
ฝันว่าจับไก่อยู่ไอ้หน้าบ้านนั้นไล่ไก่อั่นตากข้าว
เห็นแต่อีปู
กับอีปูเด้
อีปูกินไปหุ่ง
อีปูกินบักหุ่ง
เออปลูกกินบักหุ่งนี่ก็แม่นนี่
นะครับมันเป็นเสียหลายหลายๆคลิปเนาะที่
ก็เลยคิดว่าอยาก
ที่ฝันแรก
เกี่ยวกับฟันแรก
ให้เพิ่น
มันเนาะ
มักจะเข้าอยู่
เอออยากให้เพิ่นตีให้นำนะ
ปูกินบักหุ่งก็ตีง่ายแต่85มันออกมา
เออแต่ว่าพอดีก็ก็บ่แม่นว่าตีเขาเนาะหมายถึงว่าฝันน่ะแม่นอยู่
แต่ว่าตีเอา
เออ
ตีมันก็บ่แม่น
ตีช่วยกัน
แม่นครับแม่น
อยากให้พี่น้องตีซอยแล้วเนาะ
แม่น
เอาเขามาหาฮานอยเฮาแล้วพี่น้องนะครับก็ถือว่าฟังหาพี่น้องผู้เล่นฮานอย เกิดสนใจลาวพอดีเนาะเออแม่นสนใจไทยเนาะ
มันแปลไทย
ก็ลองฟังเบิ่งซื่อๆดอกนะครับแบ่งปันกัน เอาตามนี้นะครับแคปหน้าจอไว้ให้โชคให้มาน้ำพอลี่เด้อนะครับสำเร็จฮานฮานอยมื้อนี้เด้อนะครับนี่ตามนี้ล่ะนะครับแคปหน้าจอไว้ครับแคปแล้วก็ให้โชคให้มันถึงๆสุขสุขคนให้ร่ำให้รวยกันมื้อนี้เด้อครับ สวัสดีครับ เอาสำหรับวันนี้ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับครับสวัสดีครับ